ครับขอกราบสวัสดีนะครับ ผมถ่ายทำคลิปวิดีโอ ไอ้งั่ง เอออีปือ อีปือสองตัวนี้เป็นตัวเล็กนะครับตัวสัก ข้อมือเดียวนิ้วมือเดียวนะครับ ตัวเล็กๆนะครับสวยงามนะครับชมก่อนดูก่อนนะครับ ท้ายๆจะบอกเบอร์โทรนะครับชมก่อนดูก่อนนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ดูกันก่อนชมกันก่อนนะครับ สุดยอดเลยนะครับ เมตตามหานิยม นะครับ คงกระพันชาตรี นะครับ ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับ ตัวเล็กนะครับนี่ นะครับ คนนิยมชมชอบเมตตามหาเสน่ห์นะครับไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะครับ ถือได้ทุกคนนะครับผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับ นิสิตนักศึกษา นักเรียนนักศึกษา ไม่ว่า คนเฒ่าคนแก่ ผู้สูงอายุก็ใช้ได้นะครับมีคนอุดมชมชอบ ไม่มีคนรังเกียจนะครับ ชมกันก่อนดูกันก่อนนะครับ ผมจะจับโทรศัพท์นิ่งๆให้ดูนะครับ ตาแดงนะครับ เป็นตานาคนะครับ ตานาคแดงนะครับ ของมาจากเขมร จากช้องจอม ดูกันก่อนนะครับชมกันก่อนนะครับ ท้ายๆผมจะบอกเบอร์โทรนะครับ นะครับ มีรูอยู่ข้างหลังนะครับเอาพวงกุญแจใส่ใส่เอวเลยนะครับ ตัวนี้ก็ใส่เอวนะครับนี่เป็นพวงกุญแจนะครับนี่ นี่เป็นพวงกุญแจนะครับ ใส่เอวอย่างนี้นะครับนี่ ใส่เอวเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ไปไหนมาไหนโอ้ยสุดยอด นะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ มีคนนิยมชมชอบ นะครับ ป้องกันอันตรายทั้งปวงนะครับ นะครับป้องกันมนต์ดำ นะครับป้องกันผี ผีในดงในป่า ผีสางคางลายนะครับ ใส่ไว้ตรงไหนไม่มีนะครับ ใส่ไว้ตรงไหนดีไม่มีนะครับ ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับไม่พอขายได้ก็ขายได้นะครับไม่พอขายดีก็ขายดี ขายอะไรก็แล้วแต่นะครับ ขายก๋วยเตี๋ยวขายมะหมี่ขาย เสื้อผ้าขายกางเกงขายกับข้าวกับปลาอาหารหวานข้าวอะไรก็แล้วแต่นะครับสุดยอดนะครับ นักเรียนนักศึกษาก็พกได้นะครับผู้หญิงท่านหญิงท่านชายนะครับไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะครับสบายมากนะครับ ไม่มีคนมาทำร้ายนะครับ มีแต่คนนิยมชมชอบนะครับชมกันก่อนดูกันก่อน นะครับ นะครับผมบอกเบอร์โทรเลยนะครับ ผมอยู่ร้อยเอ็ดนะครับอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด ศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้านะครับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้าเป็นเบอร์โทรนะครับสองตัวนะครับ ราคาก็เท่ากันนะครับ ราคาพุทธคุณเหมือนกับตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ก็ไม่ใหญ่เกินกันนะครับ ตัวใหญ่ก็พอๆกันนี่ก็แต่ยาวกว่านี้หน่อยนะครับสองข้อมือตัวนี้ข้อมือเดียวนะครับ ข้อนิ้วมือเดียวนะครับข้อมือนิ้วมือเดียวนะครับ ตัวใหญ่สองข้อมือนะครับ สวยงามมาก นะครับผมจะจับโทรศัพท์นิ่งๆให้ดูนะครับ นะครับผมจะเอาให้ดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ นี่ด้านหลังนะครับต้องใส่อย่างนี้นะครับ นี่ด้านหลังนะครับ อิเปือเล็กนะครับอิเปือตัวเล็ก ของช่องช่องมาจากช้องจอมเขมรนะครับ ชมก่อนดูก่อนนะครับดูที่ครับ ตาสำริดเลยนะครับสำริดแดงนะครับ นะครับ เบอร์โทรก็บอกแล้วถ้าสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้านะครับผมอยู่ร้อยเอ็ด ครับขอบคุณครับ